ทีหลังเสิร์ฟมา พรพันธ์ยกมาแบบนี้ครับตีทัชออกไปเลยครับทางด้าน Ajcharaporn คงยศ
ครับ ไปอัดบล็อกครับ ดูครับจังหวะรับแรกมาครับดีครับลูกนี้แล้วก็จ่ายมาด้านหลังครับ ไปอัดลูกนี้ไม่เป็นไรนะ
ครับ ครับบอลแรกเข้าจุดใช้ได้ครับมีโอกาสนี่ครับโอ้ตีฝังเห็นเห็นครับ
ครับ
Ajcharaporn Kongyt ครับ
เข้ามาตีบีหลังนะครับลูกนี้ ดูครับมีสั้นหลอกครับแล้วก็เข้ามาตีครับเหลือบล็อกเดียวๆครับ หลบบล็อกสบายเลยครับวิภาวีเสิร์ฟ
สวัสดีเลยครับ สิ่งที่ท่านทุยรับมาแล้วยัดบอลสั้นหน้าบ้างเวียดนามโอกาสบุกของไทยเรามาแล้วไหลหลังอีกทีหนึ่งยังรองทันครับ โอกาสบุกเวียดนามบ้างคราวนี้บล็อกเราสวยครับ บล็อกลูกตีของทางด้านฟาร์มที่เวียดอันได้ครับ
ครับจังหวะขึ้นบล็อกครับของอัจฉราพรกับหัตถยานะครับ น่าจะไปโดนอัจฉราพรแล้วครับ นี่ครับ ลงเต็มๆครับ จังหวะ
อ่าครับบอลแรกดีครับของเรามีโอกาสได้บุกครับบอลทับลูกนี้โอ้โหใส่เต็มๆครับ Ajcharaporn Kongyt นี่มารายการนี้นี่ ใส่เน้นๆทุกลูกครับ
โอ้โหลูกนี้นี่ต้องบอกว่า หลอกกันสวยครับดูครับตีเป็นวอร์มเลยครับ จังหวะตีหัวเสาของอัจฉราพรครับ บล็อกมาไม่ทัน
นะครับ มีเซต
คนหนึ่งฮองทิคิวตินนะครับที่กลับลงมา
ครับ หนูที่ลามเสิร์ฟโอ้โหแล้วดูลูกนี้ครับ มาแล้วครับ Ajcharaporn แต่ละลูกวันนี้นี่เน้นเหมือนตีวอร์มเลยครับดูครับ
เนี่ยครับเข้ามาตีบีทับนะครับลูกนี้ มีทิชกรหลอกบอลเร็วให้ก่อนนะครับ แต่บล็อกเวียดนามก็เหมือนว่าจะรอจับอัจฉราพร
เอาละครับบอลแรกดึงเข้าจุดมีโอกาสได้รุกนะครับแต่โอ้โหปลายมือแต่ก็ยังเกี่ยวลงไปได้ครับโอ้โหนิดเดียวครับยิ้มเขินๆเลยครับ Ajcharaporn Kongyt
วนเข้ามาทับ X นะครับ ดูครับ เลือกที่จะไม่ตีนะครับ ทิปลงไปครับลูกนี้ ทันทุยนะครับบล็อกแล้วก็ลงฝั่งเวียดนาม
ถูรับได้ครับโยกมาสามเมตรกลางคราวนี้เจอบล็อกเราบ้างครับ พยายามจะสู้ก็แต่บล็อกเราก็สู้เหมือนกันครับทางด้านของ ฟาร์มทีวิตอันครับ
ครับ อือหือ นะครับโดนบล็อกเต็มๆครับ บล็อกของไทยเราก็โล่งเลยครับตีสบายเลยครับ สิบหกต่อยี่สิบสองครับ
ยกมาสามเมตรกลางครับลูกนี้ หายเลยครับ
ครับ จ่ายมาให้อัจฉราพรครับ สามเมตรกลางครับ ตีได้หนักหน่วงรุนแรงครับ รับไม่อยู่ครับจังหวะนี้ครับฮงทิคิวติน นี่ก็แม่ ต้องดูอีกครั้งนะครับว่ามันฟาวยังไงเนี่ย
ก็ไม่แน่ใจแต่เราไม่ได้เรียกร้องอะไรนะครับแล้วก็บุกมาเลยครับนี่ครับไม่ต้องสนแต้มเมื่อกี้นะครับ
ครับ
Ajcharaporn บอกเดี๋ยวสับให้เองครับ
ครับ วนเข้ามาตีทับ X นะครับลูกนี้ ด้านของอัจฉราพร ดูครับมีสั้นหลอกครับแล้วก็เข้ามาตีลูกนี้ลงไป
อ่าครับบอลแรกสวยแบบนี้มีโอกาสขึ้นทำครับตีอัดบล็อกไปเลยครับ Ajcharaporn Kongyot
นี่ครับจังหวะตีหัวเสาด้านหลังนะครับของ Ajcharaporn ดูครับ แรกสวยครับ โยกมาให้เนี่ยเหลือบล็อกคนเดียวนะครับตีลูกนี้เอาทัชเลย ยี่สิบสี่เท่ากันครับ
เอาครับพรพันธ์ยกมา Ajcharaporn สับจบจบไปเลยครับแหมลูกนี้ครับแหมลูกนี้ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ขออีกคะแนนเดียวครับ
ครับ ตรงนี้ขึ้นตีได้สูงนะครับ Ajcharaporn รับแรกมายอดเยี่ยมครับแล้วก็จ่ายมาหัวเสาลูกนี้ครับตีมุมตรงครับ Ajcharaporn
โอ้โหลูกนี้เสิร์ฟโรยๆครับ ดูเวียดนามครับเอาละครับฟรีบอลข้ามมาแบบนี้เป็นโอกาสบุกของเราแล้วนะครับจะปิดได้เลยหรือเปล่าแล้วก็เรียบร้อยครับ
ครับ
เอาชนะไปในเซตที่สาม ยี่สิบหก ยี่สิบสี่ครับ